สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลัก10ล่างแบบ2ตัว ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ซึ่งในสูตรนี้ครับเป็นผลคำนวณที่ทำได้ในงวดที่ 6 ที่ผ่านมาครับสูตรนี้ครับคำนวณได้ที่เด่น ได้ 3 กับ 4 นะครับเลขที่6คือ 3 7 เลขที่เข้าหลัก 10 คือเลข 3 นะครับ ส่วนสูตรเด่นล่างตัวเดียวงวดที่แล้วครับได้เลข 7 นะครับมาที่หลักหน่วยครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอด้วยกัน 2 สูตรนะ จะเป็นสูตรใหม่กับสูตรเก่าเนาะส่วนที่เป็นสูตรเก่างวดที่แล้วนะครับหลัก 10 ล่างนะที่ผมให้ไปเนาะเด่นที่ 2 กับ 7 นะครับแต่ชนเด่นที่เลข 7 ตัวเดียวนะครับ งวดที่แล้วเนาะเน้น 7 ไว้ที่หลัก 10 นะครับเลขที่6คือ 3 7 ก็พลาดไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณด้วยกัน 2 สูตรนะครับสูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับสูตรเก่าก็จะเป็นสูตรอันนี้นะครับได้ 2 กับ 7 เลขที่6คือ 3 7 นะครับ สูตรเก่านี้ครับ 7 งวด แรกที่ผ่านมาก็เข้าที่หลัก 10 ล่างเนาะงวดที่8นะที่ผ่านมา มาที่หลักหน่วยครับ แต่ก็ยังตีมาล่างอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณดูกันนะครับ ท่านที่สนใจสูตร ปักหลัก10ล่างนะสูตรที่คำนวณได้3 4มาดูครับ สูตรที่ได้3กับ4นะครับตัวอย่างนะในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออก8 9นะครับงวดแรกครับสูตรนี้ได้7กับ8เป็นเลขเด่น10ล่างเนาะแบบ2ตัวเดินดีครับงวดแรกนะครับได้7กับ8ออก8 9นะครับเลขที่เข้าหลัก10ล่างคือเลข8ตัวนี้ครับมาที่หลัก10ล่าง ก็ถือเป็นงวดแรกครับ งวดที่2ครับในงวดที่2ได้2กับ3นะเด่น10ล่างครับ ในงวดที่2ครับเลขออกคือ2 1นะครับ เลข2มาที่หลัก10ครับ ก็ถูกเป็น2งวด งวดที่3นะครับสูตรนี้ได้4กับ5ครับเลขที่ออกคือ4 6เลข4มาที่หลัก10นะครับถูกเป็น3งวด งวดต่อมาจะเป็นงวดที่4นะครับได้2กับ3ออก2 8เลข2เข้าที่ตำแหน่งหลัก10นะถูกเป็น4งวด งวดที่5สูตรนี้ได้8กับ9เลข9มาที่หลัก10นะครับถูกเป็น5งวด งวดที่6ที่ผ่านมาคำนวณได้3กับ4ถึงหลัก10เลขที่ออก3 7เลขที่เข้าหลัก10คือเลข3ถูกเป็น6งวดติด นะครับสูตรนี้เป็นสูตร เด่น10ล่างนะครับแบบ2ตัวเดินดี ท่านที่สนใจสูตรนี้มาดูกันครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับสูตรนี้เดินมา6งวดจริงไหม สถิติในงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นงวดที่ออก8 9ครับทีนี้ผมก็จะคำนวณด้วยกันตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินเนาะมาดูครับ ผมจะนำผลรางวัลที่ 1 จะเริ่มในงวดเดียว 518504 เลขท้าย 2 ตัวในงวดแรก ที่จะนำมาคำนวณดูก็จะเป็นในงวดเดียว31ถ้าจะ31ออก89ครับ เรามาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดนะครับสำหรับ สูตร10ล่างนะสูตรนี้นะครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกัน1ครั้งนะครับหลักพันบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งบวก9คงที่ครับเรามาลองบวกดูครับ5บวก6ได้11บวก4 15 15บวก38บวก9คงได้27ครับใช้ตัวท้ายที่ได้ตัวแรก คือเลข7ครับบวกเข้าไป1เป็น8นี่คือเลขดิน10ล่างที่ได้ในงวดแรกนะครับ ได้7กับ8ออก8 9เลขที่มาหลัก10ล่างงวดแรกคือเลข8ครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับถัดมาครับก็จะเป็นงวดที่2นะครับ งวดที่2สูตรนี้ครับได้2กับ3นะครับเลขที่ออกคือ2 1นะครับเรามาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดนะครับสำหรับสูตร10ล่างเนาะผมก็จะนำเลขที่ออกในงวดนี้นะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ นำหลักแสนบวกด้วยหลักพันนะบวกกัน2ครั้งครับ หลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งบวก9คงที่ครับ นำ4บวก8บวก3บวก8บวกด้วย9คงที่ครับ4บวก8ได้12บวก3 10 15 15บวก8 23บวก9 32เนาะได้ตัวแรกคือเลข2ครับบวกไป1ครับเป็น3นี่คือเลขเด่น10ล่างที่ได้ ในงวดที่2ครับเด่นที่2กับ3นะครับเลขที่ออกคือ2 1นะครับ เลขที่มาหลัก10คือเลข2นะครับถูกเป็น2งวดครับ งวดถัดมานะครับงวดที่3ครับงวดที่3สูตรนี้ครับเด่นที่4กับ5นะครับเลขที่ออกคือ4 6ครับเรามาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดครับนำหลักแสนบวก1ครั้งครับหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับหลักหน่วยบวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งครับบวก9คงที่อีกครั้ง นะครับ เรามาลองบวกดูครับ นำ3บวก4เป็น7ครับ7บวก6ได้13บวก2 15บวก9คงได้24ตัดมาออกไปครับดินตัวแรกที่ได้คือเลข4บวก1เป็น5ครับนี่คือเลขดินหลัก10ที่ได้งวดที่3นะดินที่4กับ5ครับ เลขที่ออกในงวดนั้นคือ4 6เลขที่มาหลัก10คือเลข4ครับก็ถูกเป็น3งวดครับ งวดถัดมาครับจะเป็นงวดที่4งวดที่4งวดนั้นครับสูตรนี้ทำได้2กับ3ดินที่หลัก10ครับเลขที่ออกคือ2 8นะครับเรามาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรนี้นำหลักแสนบวกด้วยหลักพันบวก2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งบวก9คงที่ครับ4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก4ได้13บวก9 22เนาะได้ตัวแรกคือเลข2นำผู้เป็น1เป็น3นะครับเลขที่ออกงวดที่4คือ28ทำได้2กับ3ออก28ครับ เลข2มาที่ ตำแหน่งหลัก10ล่างถูกเป็น4งวดครับสูตรนี้เดินมา6งวดติดนะครับ งวดที่5นะครับงวดนั้นได้8กับ9นะครับงวดที่5งวดนั้นออก9 4นะครับเด่นที่8กับ9ครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตร หลัก10ล่างสูตรนี้นำหลักแสนบวก1ครั้งครับหลักพันบวก2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งครับบวก9คงที่ครั้งเรามาลองบวกดูครับ0บวก0บวก7บวก2บวกด้วย9คงที่ครั้ง7บวก2เป็น9 9บวก9ได้18ครับใช้ตัวท้ายที่ได้ตัวแรกคือเลข8นะครับบวกไป1ครับเป็น9นี่คือเลขเด่นหลัก10ที่ได้ในงวดที่5งวดที่5ครับเลขที่6คือ9 4ทำได้4 8กับ9ออก9 4เลขที่เข้าหลัก10คือเลข9นะครับก็ถูกเป็น5งวด ต่อมาดูงวด ที่6ที่ผ่านมาครับสูตรนี้ผลคำนวณที่ได้ในงวดที่6คือ3กับ4ครับเด่นที่หลัก10ครับเลขที่6คือ3 7นะครับ ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูเนาะตั้งแต่ ในงวดนี้เนาะผมจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันนะครับ ถ้าจะ28ออก94นะผมจะคำนวณดู ตั้งแต่ในงวดที่ออกถ้าจะ28เนาะ วิธีคิดสูตรนี้นะนำหลักแสนบวกด้วยหลัก พันบวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยบวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งครับบวก9คงที่ครับเรามาลองบวกเทียบดูครับ1บวก8เป็น9 9บวก6ได้15 15บวก9 24บวก9 33นะครับตัดมาออกไปครับจะใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ตัวแรกคือเลข3บวกพุ่งเป็น1เป็น4นี่คือเลขเด่น10ล่างที่ได้ในงวดที่6ที่ผ่านมานะครับได้3กับ4ออก3 7ครับเลข3มาที่หลัก10ส่วนนี้เดินมา6งวดติดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7ที่ผมจะมาคำนวณดูกันสำหรับ FC ที่ตามมาอยู่นะครับ นี่คือสถิตินอกที่สูตรเดินมานะครับ6งวดติดซึ่งใน6งวดแรกที่ผ่านมาสูตรนี้ครับก็จะมีมาอยู่ที่หลัก10ล่างอย่างเดียวเนาะ ถ้าที่สนใจสูตรนี้มาดูครับสำหรับงวดใหม่ครับงวดวันที่1ตุลานี้เนาะหลัก10ล่างจะเป็นตัวไหนที่น่าสนใจงวดนี้นะครับจะตรงกับเลขชอบไหมนะครับมาลองคำนวณดูครับ ผมจะนำเลขที่ออกในงวดนี้นะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ วิธีคิดครับนำหลักแสนนะบวกกัน1ครั้งครับหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับ หลักหน่วยบวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งบวก9คงที่ครับ นำ6บวก6บวก2บวก3บวกด้วย9คงที่ครับเรามาลองบวกดูครับ6บวก6เป็น12 12บวก2 14 10 14บวก3 17 17บวก9คงที่26ครับ ตัดตัวนั้นออกไปครับใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ตัวแรกคือเลข6งวดนี้ครับนับเพิ่มเป็น1เป็น7ในงวดนี้ครับหลัก10ล่างที่ได้จากสูตรเดือนดีอันนี้เด่นที่6กับ7ครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับนี่คือ เลขเด่น10ล่างงวดนี้นะครับเด่นที่6กับ7นะครับ วันนี้ครับเด่น10ล่างนะจากสูตรเดือนนี้ทำได้6กับ7วันนี้เป็นงวดที่7สูตรนี้เดินมา6งวดวันนี้ก็จะเป็นงวดที่7ครับ ก็เป็นงวดวันที่1ตุลานะครับ ก็เป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจ ส่วนที่เป็นสูตรเก่านะสำหรับท่านที่จะตามสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรที่ยังติดมาอยู่เนาะยังติดมาล่างอยู่1ตัว งวดที่ผ่านมาครับให้ไปที่2กับ7ชนดินที่7นะครับ ชนดิน7งวดที่ผ่านมาครับออก3 7นะครับ ก็มาที่หลักหน่วยครับ สำหรับงวดนี้นะครับสูตรที่ได้2กับ7นะ2กับ7ออก3 7นะครับ7มาหลักหน่วยครับ งวดใหม่ครับมาดูกันครับท่านที่ตามสูตรนี้อยู่เนาะ วิธีคิดครับสำหรับสูตร เก่าอันนี้นะครับดิน ล่างเนาะนำหลักแสน มาบวกหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้ง นะครับ นำ6บวก2บวก6บวก3นะครับลองบวกดูครับ6บวก2เป็น8 8บวก6เป็น14บวก3ได้17นะครับ ได้ตัวแรกคือเลข7นะพุ่งไป5แต้มเป็น2นี่คือเลขดิน ล่างนะครับดินล่างเนาะ ดินที่7กับ2งวดนี้นะครับ ก็เป็นงวดที่9นะครับ สูตรนี้นะครับ ดินล่างเนาะ เดินมา8งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่9นะครับ ซึ่งใน7งวดแรก ก็มาที่หลัก10ล่างอย่างเดียว นะครับ ก็ มีงวดเดียวเนาะที่มาหลักหน่วยงวดที่ผ่านมานะครับทำได้2กับ7ออก3 7นะครับ งวดที่9งวดนี้ครับสำหรับสูตรเก่านะครับดินล่างงวดนี้คือ7กับ2ครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตรใหม่นะดิน10ล่าง ที่ได้งวดนี้ก็ชนดินที่7ครับคาดว่าเลข7งวดนี้เนาะเป็นเลขที่ดินล่างนะครับ 2 0วันนี้ครับชน7นะครับ ฉะนั้นเลข7วันนี้ก็มีความเป็นไปสูงนะคาดว่าน่าจะมาที่หลัก10ล่างเพราะว่า2 0นี้ชนกันนะสูตรเก่ากับสูตรใหม่วันนี้ นะชนที่เลข7นะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้ครับหลัก10ล่างนะครับเด่น2ตัวที่นำได้จากสูตรเดินดีนะครับงวดนี้เป็นงวดที่7นะครับสำหรับสูตรนี้เนาะส่วนนี้จะเป็น สูตรเดิมนะที่ยังติดมาล่างอยู่นะครับงวดที่เป็นงวดที่9ทำได้7กับ2ส่วนสูตรอันนี้ เด่นที่6กับ7นะครับ ซึ่งทั้ง2สูตรนี้เป็นสูตรเด่นล่างนะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ก็เลือกตามสูตรที่ชอบนะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ